โอ้อยู่อเมริกาแน่นอนครับ เบิ่งบรรยากาศเด้ออเมริกาแน่นอน แต่ว่านี่บ่แม่นเฮียนผมเด้ อันนี้เฮียนหมู่คนญี่ปุ่นครับ เขามาตั้งถิ่นฐานอยู่อเมริกานี่ลงรถเขาอ่ะอันนี้หมู่เจ้าของเฮียนเด้อเอ้ย say สวัสดีครับ คนไทย สวัสดีครับ
Hola.
เอ้อนั่นแหละครับหมู่ผม Yeah, now I'm at my friend's house. Look, he has such a cool car. Look at this.